มาดูในเรื่องของการปรับปรุงและการสร้างสาธารณูปโภคนะคะให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองค่ะน้ำไหลไฟสว่างทางดีนะคะยังเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาเมืองเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนและจากการที่เทศบาลนครหาดใหญ่ได้มีการติดตั้งระบบไฟฟ้า LED เพื่อเพิ่มแสงสว่างให้ครอบคลุมทั้งย่านธุรกิจการค้าบ้านเรือนประชาชนในยามค่ำคืนได้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอมีทัศนวิสัยในการใช้ถนนที่ปลอดภัยมากขึ้นติดตามได้จากรายงานค่ะ
ผ่านมาก็ความสว่างก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือมันแทบจะไม่มีนะคะมันมีน้อยมากซึ่งเมื่อความสว่างไม่ค่อยมีการดูทัศนียภาพทั่วไปมันก็ มืดมัวนะคะมันไม่ค่อยสว่างพอความสว่างเข้ามาถึงณตอนนี้ณวันนี้ที่มีขึ้นมาถือว่าดีมากดีมากเลยกับถนนเส้นนี้นะคะเหมือนกับเส้นหลักเส้นเมนของชุมชนของการเดินซื้อกินของกินอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ชาวบ้านดูแล้วเหมือนกับปลอดภัยขึ้น 100% กับความสว่างนะคะจอดรถจอดลาก็ไม่ต้อง กังวลว่าจอดที่มืดนะอะไรนะมันดูดีขึ้นมากเลยค่ะ
ถนนศุภสารรังสรรค์เส้นทางเศรษฐกิจสายหลักของนครหาดใหญ่ เป็นย่านธุรกิจการค้าและที่พักอาศัยตลอดสองฝั่งถนน ขณะนี้ได้รับการปรับโฉมภูมิทัศน์ในยามค่ำคืนให้สวยงามน่ามอง จากการติดตั้งระบบไฟฟ้า LED เพิ่มแสงสว่างบนท้องถนนให้ครอบคลุมทั้งย่านธุรกิจการค้า บ้านเรือนประชาชน ตลอดจนนักท่องเที่ยวที่ใช้เส้นทางในยามค่ำคืน ได้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีทัศนวิสัยการใช้ถนนที่ปลอดภัยมากขึ้น นครหาดใหญ่จำเป็นต้องได้รับการพัฒนาให้สมกับการเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคใต้ โดยพลตำรวจโทสาครทองมุนีได้ปรับโฉมนครหาดใหญ่ให้ทันสมัย โดยการติดตั้งโคมไฟส่องสว่าง LED Street Light ที่มีมลภาวะทางแสงต่ำและลดแสงรุกล้ำด้วยแผ่นกำบังแสงแบบปรับมุมได้ ส่องสว่างได้อย่างยาวนานและสม่ำเสมอตลอดทั้งเส้นทาง ลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นต่อชีวิตและทรัพย์สิน โดยในขณะนี้ได้ติดตั้งแล้วเสร็จกว่า 500 สาย โคมไฟกว่า 8,000 ดวง และในปีงบประมาณ 2567 รวมเป็นเงินกว่า 89 ล้านบาท จำนวน 632 สาย แบ่งเป็นเขต 1 จำนวน 211 สาย เขต 2 จำนวน 175 สาย เขต 3 จำนวน 129 สาย และเขต 4 จำนวน 117 สาย รวมจำนวน 6,300 ดวง ทำหน้าที่ส่องแสงให้นครหาดใหญ่สว่างไสวไปทั่วเมืองในยามค่ำคืน ผู้คนนักท่องเที่ยวได้ยืดระยะเวลาการทำกิจกรรมนอกบ้านยาวนานขึ้น ร้านรวงธุรกิจการค้าทำมาค้าขายได้คล่องตัว ยิ่งในช่วงเทศกาลนครหาดใหญ่ได้ถูกเนรมิตให้ตระการตาด้วยแสงไฟหลากสีสัน เป็นจุดขายที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว
แน่นอนว่าการมีไฟสว่างเนี่ยมันดีอยู่แล้วครับแต่สิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามาเนี่ยคือมันเป็นเรื่องของการเป็นประติมากรรมด้วยการออกแบบเสาไฟฟ้าที่เป็นเอกลักษณ์สอดคล้องวัดฉือฉาง ที่เป็นวัดเก่าแก่เกือบ100 ปีแล้วสอดคล้องกับทางเสียงตึ้งนะฮะทั้งหัวท้ายเลยมันก็ล้อไปทั้งเส้นเลยเป็นเส้นที่เป็นแบบ street Chinatown เนี่ยครับแล้วก็รูปลักษณ์เรื่องของแสงสว่างเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นมากขึ้นนะครับเมื่อก่อนมันจะมืด นะฮะพอไฟเพิ่มขึ้นเห็นมากขึ้นความปลอดภัยการขับรถ ก็ดีขึ้น นะครับทำให้แบบการสัญจรง่ายขึ้นอุบัติเหตุลดลง ลูกค้าหรือผู้ประกอบการนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาก็จะเห็นสินค้าได้มากขึ้นเห็นร้านค้าได้มากขึ้นส่งผลให้กับร้านค้าธุรกิจในย่านเนี้ย ดีขึ้นขายดีขึ้นด้วยครับ
ก็ขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณท่านนายกสาครเป็นมากๆอย่างมากเลยที่ได้ทำถนนเส้นนี้ให้เป็นถนนเศรษฐกิจสายหนึ่งของอำเภอหาดใหญ่เราที่ทุกคนป้าคิดว่าทุกคนที่เข้ามาไม่ว่าคนต่างจังหวัดหรือคนต่างชาติที่เข้ามาณตรงนี้ก็อยากมาเช็คอินตรงนี้อยากมาเดินถนนเส้นนี้เพราะอย่างน้อยก็ยัง มีร้านค้ามีตลาด ที่ดึงดูดตรงนี้ได้ก็ขอขอบคุณทางเทศบาลเป็นอย่างมากขอบคุณหน่วยงานน้องๆทุกคนนะคะที่พยายามเข้ามาสอบถามว่าอยู่กันยังไงเป็นยังไงเศรษฐกิจเป็นยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
น้ำไหล ไฟสว่าง ทางดี ยังคงเป็นหัวใจการพัฒนาเมืองเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของประชาชน ระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา เทศบาลนครหาดใหญ่ ได้วางทิศทางการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้ได้มาตรฐาน ยกระดับคุณภาพถนนและซอยต่างๆ ปรับปรุงผิวจราจรแบบแอสฟัลต์คอนกรีต และยังได้เตรียมสร้างความปลอดภัยให้กับเมือง ด้วยการติดตั้ง AI CCTV เพื่อความปลอดภัยให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ และการแก้ไขปัญหาด้านการจราจรด้วยไฟจราจรอัจฉริยะ ซึ่งหากแล้วเสร็จตามแผนจะนำพานครหาดใหญ่ใกล้สู่หมุดหมายสมาร์ทซิตี้ได้เร็วยิ่งขึ้น